สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงเรื่องที่ฮือฮาเป็นดราม่าตั้งแต่เมื่อวานเรื่องมีการ บุกของวีออสเข้ามาในศาลมาท้าทายอีกฝั่งหนึ่งพวกข้างไข่ข้างแคมมีการจะดักทำร้ายมีการหมิ่นประมาทกันอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้ก่อนแล้วดิฉันจะวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ
หาหน้าที่เหรอผู้ใดที่บิวให้ต่อมาเนี่ย
นะ
เต๋อ เออบิวต่อ บิวต่อบิวต่อ
นะครับ
บิวต่อบิวต่อ
เอาวิต่อเหรอ
ยังไงอะ มันเรื่องราวมันเป็นยังไงพูดมาดิ
ก็ เดี๋ยวก็รอทนายครับเมื่อกี้คุยกับพี่นงแล้วพี่นงเดี๋ยวจะพาเข้าไปร้องให้ศาล
เอา
ร้องศาลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปหลักฐานขึ้นเข้าหาผู้การจังหวัด
อันนี้เรื่องอะไรเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเรื่องเมื่อวานที่ผมถูก
ไม่ผมพูดถึงเรื่องนอนเป็นไงมั่งเรื่องราวมันเป็น
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาได้มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นเอาพูดต่อพูดต่อ
เดี๋ยว วันนี้ก็เดี๋ยวรอทีมงานทนายนงมาทนายนพทนายอุทัยมานะครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวทนายจะพาเข้าไปร้องศาลเมื่อวานที่มีเหตุการณ์
อืม
ก็ไปเอาคลิป
อืม
เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไปพบผู้การจังหวัดเพราะว่าวันนี้ผู้การจังหวัดอยู่พอดี
อืม
ครับผม
ก็มีการฝึกประกวดนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ นะครับก็ส่วนเมื่อคืนนี้ผมก็ไปแจ้งความแล้วแหละนะครับแต่เราแจ้งแบบเงียบๆแต่คงไม่เงียบนะลงคลิปนี้ไปไม่เงียบแล้ว
อืม พูดซะขนาดนี้มันเงียบตรงไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราเมื่อคืนเราก็ไปพบพนักงานสอบสวนอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านดำเนินการส่วนหลังจากนี้เราคงไม่ตอบโต้ครับเพราะว่า ปลาติดเบ็ดแล้วนะครับ อะไรวะ
อะไร พูดเรื่องอะไร นะครับพี่น้องนะพี่น้องคือเก่าเหรอ คือเก่าเหรอพี่น้อง
ก็เดี๋ยวรอทนายมาครับเพราะว่า เรามีทนายคนใหม่มาด้วย4 คนเนี่ยวันนี้มา4 คนโอ้
เดี๋ยวจะจับทนายฟ้องทั้งหมดเลย
ใช่ครับผมจะให้
ค่อยได้ติดฟ้องกันนะ
เอาบอก
ค่ะเดี๋ยวดิฉันเท้าความสั้นๆนิดนึงนะคะคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่ขึ้นศาลเนี่ยก็จะมีฝั่งข้างไข่ข้างแคนที่อยู่ใต้อาคารที่อยู่ในศาลนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักงานอะไรอาจจะเป็นสำนักงานอัยการเป็นใต้ถุนสำนักงานอัยการดิฉันไม่แน่ใจแต่อันนี้เขาจะอยู่ฝั่งในศาลนะคะส่วน พวกที่ไปทำข่าวอย่างวีออสอย่างจอห์นนี่แฟมิลี่ใช่จอห์นนี่แฟมิลี่ไหมอย่างเอาเป็นแค่จอห์นนี่ก็แล้วกันอย่างน้องจอห์นเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นส่วนของทาง โรงพักสภ.มุกดาหารอะไรเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจแต่อยู่ตรงฝั่งตรงกันข้ามนะคะก็เวลาที่เรา เห็นวีออสหันกล้องมาเราก็จะเห็นฝั่งศาลอะไรอย่างนี้สองฝั่งเนี้ยต่างคนต่างปักหลักทำข่าวกัน โดยที่ดิฉันตามมาตลอดฝั่งจอนนี่กับวีออสเนี่ยเขาก็ แค่รอ เขาไลฟ์ไปแล้วก็พูดในเรื่องของเขาไปโดยมากก็จะเป็นเรื่องคดี ไปเน้นเรื่องคดีไม่ได้มีการที่จะไป ก้ำเกินพวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมแต่ฝั่งข้างไข่ข้างแคมจะมีการพูดถึงมีการยั่วยุพูดถึงอยู่ตลอดหมาวีอดเกอดอย่างนู้นอย่างนี้หมาจรจัด มีการท้าทายกันในคลิปมีการพูดถึงมีหลายคลิปที่เราเห็นทั้งของชิดของ ไอ ขาหมูอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีการท้าทายกันไปท้าทายกันมาคือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ผ่านคลิปนะคะโดยที่สองฝ่ายอยู่กันคนละฝั่งถนนอย่างนี้ยังไม่มีการปะทะกันแต่เห็นว่าจากที่วีออสเล่าคือมีการเดินผ่านไปผ่านมาเดินผ่านก็มีการท้าทายมีการกวักมือมีการอะไรอย่างนี้โดยที่ช่างตั้มเป็นคนทำอันนี้ดิฉันไม่เห็นในคลิปนะดิฉันไม่เห็นในคลิปแต่เป็นวีออสกับจอห์นพูดขึ้นมาว่ามีมาอย่างนี้ เอาเป็นว่า พอลึกๆลงไปมันมีการนอกจากจะท้าทายกันทางคำพูดผ่านคลิปแล้วมันก็ยังมีการความประพฤติที่ ออกอาการท้าทายโดยตัวเป็นๆเนี่ยเดินผ่านเดินอะไรมีการกวักมือเรียก มีการสำแดงการท้าทายว่างั้นเถอะค่ะเป็นลักษณะ เหมือนกับคนชวนทะเลาะกันเคยเห็นไหมคะที่โกเอ้ยมาดิมาดิมาดิเอ้ยมาได้จริงมึงมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เฉพาะต่างคนต่างนั่งพูดอยู่ในคลิปแล้วทีนี้มันเริ่มมีตรงนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ไอ้ขาหมูเนี่ยพูดหลายครั้งถึงเรื่องที่วีออสกับจอนถูกไล่ออกจากตรงที่ตรงนั้นถูกตำรวจเรียกไปเพราะว่าไปถ่ายคลิปที่ตำรวจเขากำลังฝึก ออกกำลังกายเป็นการฝึกอะไรของเขาเนี่ยแล้วก็เป็นการต้องห้ามก็เลยโดนตำรวจไล่ออกมาโดนอย่างนี้ ก็คือมีการทำคอนเทนต์ว่าวีออสกับ จอนนี่เนี่ย โดนไล่ออกมาจากตรงนั้นโดนห้ามถ่ายคลิปโดนสั่งลบคลิป มีคอนเทนต์อย่างนี้เยอะมากจน ตัววีออสเนี่ย ก็เลย เกิดความโกรธแล้วก็ขึ้นไลฟ์มีการไลฟ์ทั้งอธิบายทั้ง ด่าทอไปด้วยคือทั้งท้าทายว่ากูไม่กลัวมึงแม่งแน่จริงมาหากูสิเดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวกูไปหามึงถึงที่พอลงไลฟ์แล้ววีออสก็เดินข้ามฝั่งเข้าไปในฝั่งที่พวกข้างไข่ข้างแคมเขาอยู่กันแล้วก็เลยมีการ ตะโกนมีการ ข่มขู่มีการท้าทาย กันชัดเจนยิ่งขึ้นก็มีช่างตั้มกับ นาทีเนี่ยเหมือนกับ โดนท้าทายโดยตรง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่นาทีออกมาพูดว่าผมโดนดักทำร้ายคนจะเอาหินมาเฟี้ยงอย่างงู้นอย่างนี้ผมโดนหมิ่นประมาท สารพัดสารเพ แล้วก็เลยเป็นเหตุให้มาถึงคลิปนี้เนี่ยนะคะว่ามีการติดต่อให้พวกทนาย ปากกระป๋องเนี่ยยกทีมกันมารวมทั้งทนายเข้าทีมคนใหม่คือทนายโชค ซึ่งเข้ามาเพื่อทำคดีมโนสาเล่เนี่ยโดยเฉพาะค่ะไอ้คดีทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาหมิ่นกันไปหมิ่นกันมาเนี่ยตอนนี้ก็จะมีทีมของปากกระป๋องมาเสริมว่าเขาจะจับดูทุกคลิปฟ้องใครได้จะฟ้องด่าฟ้องหมดอะไรเข้าข้อกฎหมายกูจะฟ้องหมดกูจะฟ้องกูจะฟ้องคือมาทำมาหากินกันกับคดีงอกในคดีหลักนี่แหละค่ะ ส่วนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นการกำจัดศัตรูที่คอย เข็นเขี้ยวคือคอย ทำร้ายชัยพลนะคะเขาอ้างกับ FC อย่างนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เขาได้เงินค่ะพอเริ่มเข้ามาถึงปุ๊บก็รีบเปิดช่อง YouTube รีบโปรโมทกันแล้วก็ยังได้เงินจากการทำคดีอะไรอย่างนี้ด้วย หลายรูปแบบเราเห็นชัดของการเข้ามาเกาะกับคดีหลักเพื่อที่จะทั้งได้ทำคอนเทนต์ทั้งได้เงินจากได้รับคดีเพิ่มนะคะ ทีนี้เนี่ยดิฉันเอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะอะไรเพราะดิฉันมองว่า มันเป็นคดีมโนสาเล่แล้วในที่สุดมันจะเป็นลักษณะการเรียกไปคุยเรียกไป กำชับทั้งสองฝั่งว่าพอได้แล้วมั้งเพราะกลายเป็น ดิฉันไม่รู้ว่าทางทนายของจำเลยและตัวจำเลยเองเนี่ยมองบ้างไหมว่ายูทูบเบอร์พวกนี้โดยเฉพาะช่างตั้มกับนาทีเนี่ย เหมือนกับเป็น หมาที่เห่าทุกคนที่เดินผ่านและสร้างความรำคาญใจ และทำให้คนด่าทอเจ้าของบ้าน คือหาเรื่องหาราวเขาทำทุกอย่างเพื่อหาประโยชน์ใส่ตนคือหาคอนเทนต์ เขาจะพูด เขาทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับที่วีออสเข้ามาหาเรื่องเขาเนี่ย เป็นสิบสิบคลิปแล้วนะคะทุกคลิปจะบอกว่าผมไม่ใส่ใจครับผมไม่สนใจครับอย่างนี้ไม่สนใจแต่พูดเป็นสิบสิบคลิปแล้วจะต้องเอาเรื่องให้ได้ถึงกับ ตอนนี้มีการทำคอนเทนต์ว่าเอาทนายมาจะไม่ยอมความจะไปแจ้งความจะไปขอนู่นขอนี่แล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนได้ประโยชน์กันได้คลิปกันไปรัวๆอย่างอันนี้ของชิดก็เหมือนกันชิดบอกตอนต้นคลิปว่าเดี๋ยวใครจะมาช่วยต่อหน่อยเพราะ เขาต้องทำคลิป8นาทีเขาได้5นาทีแล้วด้วยการ5นาทีนี้ก็คือการเดินถ่ายสภาพยูทูบเบอร์ทุกคนที่มานั่งนั่งนอนนอนรอทำคลิปซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีคลิปอะไรเลยก็เป็นคลิปที่พูดคุยกันเอง เป็นคลิปที่เหมือนอยู่ในนาดงดอกถ้าอยู่ในดงดอกก็คือทำคลิปกรรมกร พอมาอยู่ใต้ถุนศาลก็คือไม่ใช่ใต้ถุนศาลสิเป็นใต้น่าจะเป็นสำนักงานอัยการนะคะ พออยู่ใต้อาคารนี้ก็มีการ พูดกันแต่อะไรล่ะ ก็พูดคุยกันปกติแล้วก็ทำคลิปไป จนคือไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำก็เที่ยวเอากล้องไปเดินถ่ายสภาพแต่ละคนที่นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนกันอยู่ได้แค่5 นาทีแล้วก็เลยเดินมาหาไอ้ขาหมูว่ามีใครจะช่วยเสริมให้ครบ8ไหม นั่นก็คือทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์ค่ะ ไอ้ขาหมูก็เลยพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาพูดบอกว่าเขาไม่สนใจอะไรแล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายเต็มที่ตอนนี้ ปลาติดเบ็ดแล้ว ปลาติดเบ็ดแล้วนั่นคือการยั่วยุแต่ก่อนการทำคลิปด่าไปด่ามาการไปยั่วยุนั่นคือการยั่วให้มาทะเลาะกัน ดิฉันว่าตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะ ถูกเจ้าหน้าที่เรียกไปทั้งคู่แล้วก็จะเป็นลักษณะการ สมัครใจทะเลาะวิวาทเพื่อคอนเทนต์จะโดนด่ากันทั้งคู่แล้วก็คือเป็นการหาเรื่องหาราว ยูทูบเบอร์ ฝั่งข้างไข่ข้างแคนเนี่ยตั้งแต่ตอนต้นตอนอยู่หน้าศาลก็วุ่นวะวุ่นวายวุ่นวะวุ่นวายตลอดนะคะ จน ไม่สามารถจะไปเกะกะอยู่หน้าศาลได้แล้วตอนนี้มาอยู่ใต้ถุนตึกอยู่ข้างในตรงนี้ก็ยัง ปากดีปากหมาปากเก่งวุ่นวะวุ่นวายทำไมไม่ทำคลิปต่างคนต่างทำกันไป ไม่ต้องไปพูดถึงเขาไอ้ฝั่งนู้นไอ้หมาฝั่งนู้นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วตัวชงจะมีอยู่ก็คือไอ้เจ้าค่อยบอกเจ้าแล้วจะเป็นตัวชงไปจ่อปากคนนี้ไปชวนคนนู้นคนนี้คุยนั่นนู่นนี่ให้มีการเอ่ยถึงด่ากัน แล้วก็ได้คอนเทนต์ตรงนี้แหละค่ะ จะเข้าข่ายสมัครใจวิวาทไอ้ปลาติดเบ็ดนี้ ปลาติดเบ็ดแล้วนี่แหละจะเป็นสมัครใจวิวาท เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้มันเป็นคดีทำให้มันเป็นคอนเทนต์ จะต้องฟ้องคือจะอวดว่าตอนนี้จัดการไอ้วีออสได้แล้วอย่างนู้นอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คือวีออสเนี่ย เวลาร้องเรียนอะไรไอ้พวยจะลงชื่อวีออสอยู่ก็เลยหมายมั่นปั้นมือจะ ตกเบ็ดให้วีออสรู้ว่าวีออสเป็นคนใจร้อน ก็มีการยั่วยุทุกวิถีทางให้วีออสเนี่ยขาดสติแล้วก็มาทะเลาะกันตอนนี้ก็ได้ผลปลา ติดเบ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะดำเนินเรื่องตามกฎหมายทางสู้ของวีออสก็คือตรงนี้แหละค่ะ ชักชวนสมัครใจวิวาทมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนมีการท้าทายมีการอะไรกันมาก่อนตรงนี้คือทางสู้คลิปนี้ต้องเก็บไว้นะคะปลาติดเบ็ดแล้วเนี่ย เอาไปให้ดูจะเห็นได้ว่านั่นคือเขาวางแผนคำว่าปลาติดเบ็ดก็คือเขา ล่อ เหมือนการล่อซื้อ นี่คือสิ่งที่ทุเรศที่สุดของยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมเห็นแก่คอนเทนต์เห็นแก่ผลประโยชน์ไม่ได้นึกถึงความสงบเรียบร้อยไม่ได้นึกถึง คนอื่นจะเดือดร้อนอะไรยังไงไอ้พวยจะเดือดร้อนยังไงกับการที่ ขี้ข้าของไอ้พวยที่ทะเลาะกับคนนู้นทีทะเลาะกับคนนี้ทีเขาไม่สนใจหรอกค่ะจะไปทำความเดือดร้อนรำคาญจะกลายเป็นคดีมโนสาเล่อะไรพวกเขาไม่สนใจขอให้ได้คอนเทนต์ หวังว่าวีออส จะ หาหลักฐานมาได้ว่ามีการท้าทายก่อนอย่างไร แล้วเขารู้แก่โทสะอย่างไรอาจจะเป็นความผิด อะไรยังไงแต่ก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมเราถึงได้รู้แก่โทสะอย่างนั้นไป ต่อไปก็ต้องบอกว่าคือต้องควบคุมสติให้ได้เราโดดเข้ามาเล่นในโลกโซเชียลแล้วต้องหนักแน่นค่ะ คืออย่าไปหลงกลและสร้างคอนเทนต์ให้เขา